การประพฤติธรรม พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมไว้ว่า การประพฤติธรรมนี้เป็นมงคลสูงสุด ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ถือว่าเป็นการป้องกันตัวเองจากความเสื่อมเสีย จากสิ่งไม่ดีต่างๆ และก็นำความสุขความเจริญมาให้แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติ อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธรรมที่ปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขความเจริญมาให้ การที่จะได้รับความสุขนั้นน่ะ ก็คือผลของการประพฤติปฏิบัติธรรม การที่เรากระทำแต่คุณงามความดี มีความกตัญญูกตเวที หลีกเลี่ยงการคบคนพาล เลือกคบแต่บัณฑิต คือทั้งหมดในมงคล สามสิบแปด ประการนี้ ก็ล้วนเป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งนั้น แต่การประพฤติปฏิบัติธรรมในมงคลข้อนี้นั้น หมายถึงการประพฤติกุศลกรรมบทสิบ คือการงดเว้นจากอกุศลกรรมบท อกุศลก็คือความไม่ฉลาด ความเศร้าหมองของจิต ส่วนที่เป็นกุศลก็คือความฉลาด ความผ่องใสของจิต เป็นทางแห่งการประพฤติธรรม หรือวิธีที่จะประพฤติธรรม กุศลกรรมบทเรียกว่าการประพฤติธรรมก็ได้ คือเว้นจากกายทุจริตสาม วจีทุจริตสี่ มโนทุจริตสาม กุศลกรรมบทก็คือทางแห่งการทำความดี ฉลาดในการทำคุณงามความดี ทางที่จะนำไปสู่สุคติ มีอยู่สิบข้อ ก็คือกายกรรมสาม ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม วจีกรรมสี่ ก็คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ มโนกรรมสาม คือไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่พยาบาทปองร้ายเขา ไม่เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม อย่างนี้ชื่อว่าการประพฤติธรรม ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น จะต้องประพฤติในกุศลกรรมบททั้งสิบประการนี้ จึงชื่อว่าประพฤติปฏิบัติธรรมให้กับตนเอง เป็นมงคลแก่ชีวิต เพราะนำประโยชน์มาให้แก่ตนเองและก็สังคม ถ้าผู้ใดไม่ประพฤติปฏิบัติกุศลกรรมบททั้งสิบประการนี้ ชื่อว่าสร้างบาปให้กับตัวเอง คนที่สร้างบาปให้กับตัวเองอยู่เป็นประจำนั้น นอกจากจะสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองแล้ว ยังสร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคมประเทศชาติด้วย คงจะไม่ต้องอธิบายมาก ยกตัวอย่างคนที่ติดยาเสพติด ติดอบายมุขทั้งหลายนั้น ส่วนคำว่าธรรมที่เป็นคำกลางๆ มีความหมายได้หลายอย่าง การประพฤติธรรมให้ถูกต้องนั้น จะต้องประพฤติในคุณงามความดี แต่ถ้าภาษาบาลีก็คือ ธรรมาธิปไตย ก็คือการถือธรรมเป็นใหญ่ ไม่ได้ถือสิ่งอื่นใดเป็นใหญ่ ในพระพุทธศาสนานั้นถือธรรมเป็นใหญ่ คำว่าอธิปไตยแปลว่าความเป็นใหญ่ ในทางพระพุทธศาสนามีอยู่สามประการ คือ อัตตาธิปไตยถือตนเป็นใหญ่ โลกาธิปไตยถือคนส่วนมากเป็นใหญ่ ธรรมาธิปไตยคือถือคุณธรรมคุณงามความดีเป็นใหญ่ อัตตาธิปไตยนั้นถือตนเป็นใหญ่ คือไม่ฟังเสียงคนอื่น ถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ถ้าเป็นการปกครองเนี้ยถือว่าเป็นเผด็จการ เพราะถือตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่ถ้ามองในแง่คุณงามความดีแล้วเนี่ย การเอาตัวเองเป็นใหญ่ในการทำคุณงามความดีเนี่ย จะทำอะไรก็ตัดสินใจทำเลย ถ้ามัวแต่รอชักช้า ก็อาจจะพลาดจากคุณงามความดีก็ได้ อย่างเช่น เรามีทรัพย์สินเงินทองอย่างเนี้ย เราอยากจะทำบุญทำทานกับคนยากคนจน เราก็ทำเลย ไม่ต้องไปรอ ไม่ต้องไปรออนุมัติจากใคร ไม่เหมือนระบบขององค์กร ต้องรออนุมัติ ก็ต้องใช้เวลานาน ถ้าอนุมัติได้ก็ดีไป แต่ถ้าอนุมัติไม่ผ่านแล้วล่ะ คนที่รอคอยความช่วยเหลือก็อาจจะตายก่อน การถือตนเป็นใหญ่ในการทำคุณงามความดีนั้น ในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ถือว่าดี แต่ทุกอย่างมันก็มีทั้งผลดีและก็ผลเสียกันทั้งนั้น ถ้าขาดการพิจารณาไตร่ตรองในสิ่งที่ทำด้วยปัญญาแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีผลเสียตามมาด้วย โลกาธิปไตยก็คือถือชาวโลกเป็นใหญ่ ถ้าคนส่วนมากในสังคม เขาประพฤติปฏิบัติกันอย่างไร ก็ต้องทำตามเขาอย่างนั้นด้วย อย่างปัจจุบันเนี้ยสังคมก็เรียกร้องระบบประชาธิปไตย หรือแม้แต่การปกครองที่สังคมส่วนมากต้องการ หรือแม้แต่ระเบียบประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆ ที่คนส่วนใหญ่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัย การถือเสียงของคนส่วนมากเป็นใหญ่เนี้ยเรียกว่าโลกาธิปไตย ถ้าจะเปรียบเทียบกับการปกครอง ก็เปรียบได้กับระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย เพราะถือเสียงของชนส่วนใหญ่ แต่ว่าเรื่องเสียงส่วนใหญ่เนี้ยตามหลักพระพุทธศาสนาก็ไม่ยอมรับเสมอไป เพราะเสียงส่วนใหญ่อะบางทีก็ตัดสินไม่เป็นธรรมก็มี คือกำลังจะบอกว่าถ้าคนส่วนใหญ่ในระบบการปกครองเนี่ยเป็นพวกพ้องของตัวเอง อย่างระบบการปกครองแบบเผด็จการอย่างเนี้ยถือว่าคนส่วนน้อยที่ใช้อำนาจแทนประชาชนคนส่วนใหญ่ พระพุทธศาสนาถือว่าในสภาใดไม่มีบัณฑิต สภานั้นไม่เรียกว่าสภา คือในสภาใดเนี่ยไม่มีคนดีเข้าไปอยู่ในสภา สภานั้นก็ไม่เรียกว่าสภา ตามหลักพระพุทธศาสนา การปกครองแบบใดก็ตาม ถ้าไม่ประกอบด้วยธรรมแล้วเนี่ย การปกครองนั้นถือว่าไม่ถูกต้อง ธรรมาธิปไตยก็คือถือธรรมเป็นใหญ่ ถือความถูกต้อง ความดีงามเป็นใหญ่ เห็นว่าสิ่งนี้ถูกต้อง เหมาะสม ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมแล้วเนี่ย ถือความเหมาะสม ถือความถูกต้องตามเหตุตามผล การไม่เบียดเบียนคนอื่น อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมาธิปไตย อธิปไตยทั้งสามเนี้ยดีด้วยกันทั้งสามข้อ ในที่นี้จะไม่มองในแง่การปกครอง แต่จะมองในแง่การทำคุณงามความดี ละเว้นความชั่ว คือหมายความว่านำข้อเสียเนี่ยมาทำให้เกิดเป็นข้อดี เราสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่เราได้ ถ้าเรามองในแง่ดีและเกิดประโยชน์ ทำคุณงามความดี ก็เป็นเหตุให้มีความมุ่งมั่น เป็นใหญ่ในสิ่งที่เป็นบุญกุศล คือเป็นใหญ่ในการทำสิ่งที่ดีๆ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอัตตาธิปไตยเหมือนกัน แต่ถ้ามองในด้านการปกครองแล้ว อัตตาธิปไตยเนี่ยร้ายแรงเลวร้ายมาก แต่ถ้ามองในแง่การทำคุณงามความดีแล้วเนี่ย อัตตาธิปไตยนั้นมีประโยชน์มาก โลกาธิปไตยก็เหมือนกัน คือถือว่าสิ่งใดที่คนส่วนมากเนี่ยเขาไม่ชอบไม่ทำกัน ก็ควรทำตามคนส่วนใหญ่ที่เขาชอบเขาทำกัน หรือทำตามธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมในที่นั้นๆเขาทำกัน แต่ถ้าสังคมที่เราอยู่นั้นน่ะ มีแต่คนที่เขาทำคุณงามความดี ก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าสังคมนั้นๆน่ะ เห็นการทำคุณงามความดีเป็นสิ่งที่น่าอาย เห็นการทำคุณงามความดีเป็นสิ่งที่ผิดแล้วเนี่ย มันก็ยากที่จะนำความสุขความเจริญมาให้ได้ เราต้องเลือกทำแต่สิ่งที่ดีๆด้วย ส่วนธรรมาธิปไตยก็คือถือธรรมเป็นใหญ่ ปฏิบัติถูกธรรม ถูกวินัย ตรงกับหลักคำสอนในพุทธศาสนา หลักพุทธศาสนาเนี้ยถือธรรมเป็นใหญ่ การประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นใหญ่ การประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นต้องเพ่งถึงโทษ บาปบุญคุณโทษ ถ้าทำแล้วเป็นบาปก็ไม่ทำ เพราะมันไม่ใช่การประพฤติธรรม แต่ถ้าพิจารณาว่าสิ่งใดเป็นบุญแล้วเนี่ยก็ทำ จึงชื่อว่าการประพฤติธรรม แล้วอะไรล่ะ ที่เรียกว่าทำแล้วเป็นบาป อะไรอ่ะ ที่เรียกว่าทำแล้วเป็นบุญ มีอะไรเป็นเครื่องตัดสิน สิ่งที่เรียกว่าเป็นบาปนั้น ก็คือสิ่งใดก็ตามเนี่ย ที่เราทำแล้วสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้แก่ตนเอง และแก่ผู้อื่น หรือมีผลแห่งความเดือดร้อนแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น และทำจิตของตนเนี่ยให้เศร้าหมอง ให้เดือดร้อน สิ่งนั้นจัดเป็นบาป ส่วนสิ่งที่จัดว่าเป็นบุญนั้น สิ่งใดก็ตามที่ทำแล้วเนี่ย นำความสุขความเจริญมาให้แก่ตนเอง และแก่ผู้อื่น ก่อให้เกิดความสงบ สะอาดผ่องใสแห่งจิตของตนเองแล้วเนี่ย สิ่งนี้ชื่อว่าเป็นบุญ การทำสิ่งที่เป็นบุญนี้แหละ เรียกว่าประพฤติธรรม การประพฤติธรรมนั้นน่ะ บางคนอาจจะว่ายาก หลายข้อ ทำไม่ได้ ทำไม่หมดหรอก แต่ถ้ามองแล้ว สรุปให้ง่ายๆ แก่การปฏิบัติแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากเลย โดยสรุปแล้วมันก็มีอยู่สองอย่างเท่านั้นเอง ในโลกนี้มีอยู่สองอย่าง ดีกับไม่ดี มืดกับสว่าง บุญกับบาป สิ่งไหนไม่ดี เราก็ละเว้นเสีย สิ่งไหนที่ดีและเป็นประโยชน์ แก่ตนเอง แก่หมู่คณะ ก็พยายามให้ทำให้มากๆ ทำให้บ่อยๆ นี่เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว มันมีแค่นี้เอง มงคลข้อนี้ถือว่าเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม การประพฤติปฏิบัติธรรม จึงชื่อว่าเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิต